ยโสธรเมืองบั้งไฟโก้ แตงโมหวาน หมอนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ โรงเรียนบ้านนาดีดอนจาน ตั้งอยู่ที่หมู่สิบ ตำบลนาสมัย อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนสองระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา มีนักเรียนจำนวน เจ็ดสิบแปด คน เปิดทำการเรียนการสอนมาเป็นเวลา เก้าสิบแปด ปี ปัจจุบันมีนายสุวิทย์แสงโชติ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน เขตพื้นที่บริการของโรงเรียนประกอบด้วยหมู่บ้านสี่หมู่ได้แก่ หนึ่ง บ้านนาดีน้อยหมู่เก้า สอง บ้านหนองจานหมู่สิบ สาม บ้านนาดีน้อยหมู่สิบสอง ตำบลนาสมัย อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร และ สี่ บ้านดอนเขืองหมู่สิบเอ็ด ตำบลทรายมูล อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธรสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินโครงการพัฒนายุวทูตความดี สู่วิถีพลเมืองโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับภาคีเครือข่ายในระดับโรงเรียน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาขยายผลทูตความดี สู่วิถีพลเมืองโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านนาดีดอนจาน ได้รับการจัดสรรงบประมาณตามโครงการ โรงเรียนดำเนินการโดยการถอดบทเรียนนวัตกรรมความดี สำหรับการจัดการเรียนการสอน ให้เกิดการบูรณาการ ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นคนดี มีจิตสำนึก ฝึกจิตอาสา และพัฒนาโลกทัศน์ สอดคล้องกับสมรรถนะการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง และปลูกฝังความเป็นเยาวชนที่ดี มีความรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์นวัตกรรมความดีของโรงเรียนบ้านนาดีดอนจาน เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงประกอบด้วย หนึ่ง กิจกรรมทำนาข้าวอินทรีย์ไรเบอรี่ สอง กิจกรรมเลี้ยงปลา สาม กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ สี่ กิจกรรมธนาคารเสริมสร้างความดี ออมทรัพย์นักเรียนและธนาคารความดี การดำเนินกิจกรรมวิเคราะห์ความสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยหลักการสองเงื่อนไข สามหลักการ สี่มิติ สองเงื่อนไขได้แก่ ความรู้ มีความรอบรู้ และรอบคอบในการทำงานให้ประสบผลสำเร็จ คุณธรรม ใช้คุณธรรมในการทำงานให้ประสบความสำเร็จ สามหลักการได้แก่ พอประมาณ คือการคำนึงถึงความเหมาะสม ความสอดคล้อง และความพอดี มีเหตุผลคือมุ่งหวังสิ่งที่จะให้เกิดผลอะไรกับใครอย่างไร เพราะเหตุใดจึงเกิดผลเช่นนั้น มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีคือคำนึงถึงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นระหว่างการดำเนินงาน และเตรียมการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้น สี่มิติได้แก่ ด้านวัตถุ ส่งผลให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าและประโยชน์ของวัตถุที่นำมาใช้ รู้จักประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตประจำวัน ด้านสังคม ส่งเสริมให้ผู้เรียนร่วมแรงร่วมใจ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ตนเองครอบครัวและชุมชน ด้านวัฒนธรรม ส่งเสริมให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของวิถีชีวิตดั้งเดิมของชุมชน เกิดความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่นตน และด้านสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้ผู้เรียนเห็นคุณค่า ร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ให้เกิดความยั่งยืนของชุมชนต่อไป ผลลัพธ์ที่เกิดจากการดำเนินโครงการ ผู้เรียนเป็นคนเก่งคนดี และมีความสุขมีจิตอาสาร่วมพัฒนาสังคม ครูเป็นต้นแบบความดี ดังคำที่ว่า ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน สถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ปลูกฝังความดี ให้ผู้เรียนเป็นยุวชนคนดี ชุมชน ได้พลเมืองที่เข้มแข็ง ได้แหล่งเรียนรู้ คู่ความดี เป็นกำลังในการพัฒนาชุมชนให้ยั่งยืนสืบไป ให้เจ้าคอยเพียรสร้างเสมอแตนแปงซอ ให้สร้างก่อสืบไว้เสมอเพิงแตกหัง อันความดีที่เพียรสร้างสิฝังในรากลึก ให้มันฝึกเพียรไว้ไผสิฆ่ากะบ่ตายดอกเด้